ครับ สวัสดีครับผม ทักทายกันยามเช้านะครับผม เดือนแห่งโควิดพินาศนะครับ มื้อนี้อากาศหนาวครับผม9 องศานะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับผม สิมาตอกครับผม สิมาขึ้นตอกเอาไปใส่เองนะครับผม ฤกษ์งามยามดี ขึ้นไว้แต่เมื่อวานแล้วครับผม ขึ้นเอาฤกษ์เอาชัย มื้อนี้ก็เลยมัดครับ มื้อนี้ก็มื้อดีคือกันครับ มื้อนี้ก็เลยมามัด เป็นตอกติวนะครับผม เฮ็ดไว้ใส่เองนะครับ เฮ็ดไว้ใส่เพิ่นก็มาขอซื้อไปนะครับ บ่มีตอกสิใส่ ก็เลยสิขึ้นไปเฮ็ดใส่จักคู่นะครับ พอได้ออกล่านะครับผม เป็นตอกติวนะครับผม เป็นตอกติว เฮ็ดไว้แล้วล่ะครับ เหลือแต่มัดซื่อๆ มาถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งทักทายกันยามมื้อเช้า เดี๋ยวพี่น้องบางท่านบางคนสิว่าย้อมแมวเฮ็ดนะครับ เฮ็ดอีหลีบ่น้อ บ่แม่นควรมาว่าเฮ็ด ทำท่าว่าเฮ็ดซื่อๆบ่ ก็เที่ยบางท่านบางคนเพิ่นจะว่า มันให้เห็นๆกันเลยครับ ปวดเอวครับพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวๆ เส้นก็ตึงครับ สิได้ไปหาเหยียบอยู่ มือก็แข็งพอมือ <laughs> โอ้ย จะเหม็นหยัง หนาวหลาย 9 องศาพุ้นเด้ครับอยู่เนี่ย อยู่บ้านพี่น้องก็คือสิหนาวคือกันล่ะครับ ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อครับผม โควิดก็มาเนาะ อากาศก็หนาว อันตรายนะครับผม เป็นตะขอกตะคริวก็ดูแลเจ้าของแหน่เด้อ ห่มผ้า อันนี้ก็มานั่งอยู่ข้างกองไฟแล้วครับเนี่ย นั่งถ่าเพิ่นมาขายอ้อยขายมันนี่ครับ ก็เลยว่างก็เลยเฮ็ด โอ้ย อากาศหนาวมือก็แข็งครับพี่น้องเอ้ย ปวดไปเบิดแล้วครับผมเนี่ย แฮงมัดเชือกแฮงปวดครับ เฮ็ดไว้ซื่อๆนั่นล่ะ บ่มีหนูให้ยิงดอก หนูมีให้ยิงกับหนูส่ำขวด M100 นี่ล่ะ <laughs> อึดหลายครับพี่น้อง สมัยนี้มันสมัยโทรศัพท์เนาะ สมัย YouTube บางช่วง 4-5 ปีคืนหลังนี้ ยังบ่ทันได้ คนบ่ทันได้เบิ่งโทรศัพท์ปานใดเด้ครับ หนูก็หลายครับ อันนี้ โทรศัพท์หลาย คนเบิ่งโทรศัพท์แหน่ นั่นแหน่ คนก็เลยกลายเป็นว่ามันแพร่หลายนะครับ บ่ว่าเรื่องหยังคือกัน บ่ว่าหาอิหยังคือกันครับ อาศัยโทรศัพท์ ตอกคือกันครับ แต่กี้บ่มีเด้ครับ คนบ่ทันได้รู้จักกันแพร่หลายนะครับ เรื่องตอกเรื่องหยัง ตั้งแต่ผมได้ตอกมาใหม่ๆนี่ พากันอยากหัวล่ะครับ ว่าตอกสั่นหนูนี่ ผมก็บ่บอกคือกันเด้ครับ ว่าเป็นตอกสั่นหนู โอ้ เฮ็ดหยังคือหมานแท้ เพิ่นแหล้วเด้ คือได้หลายแท้ ว่าไปแอ่วเอานะครับ ที่ใดได้ครับ ตั๋วครับ ที่ใดได้เอาไปสั่นตอก ตั๋วเพิ่น ย้านเพิ่นรู้จัก ย้านคนรู้จักว่าเจ้าของเป็นสั่นตอกนะครับ พอดีได้มาจากไปเก็บเงินนะครับ จากทางเหนือนะครับผม ได้มาก็บ่บอกแล้ว คนทันได้รู้จัก ตะกี้ก็แอ่วเอาล่ะครับผม แอ่วด้วยอะไรก็ปวดปาก บัดพอได้ตอกสั่นหนูมานี่แหละครับ บ่เลยบ่แอ่วจักเทื่อ กองข้าวก็บ่กองจักเทื่อย่างสั่นตอกแป๊บเดียวครับ ตอนนั้น สมัยนั้น แต่ตอนนี้ผู้ใดก็มีตอก ของเฮ็ดของซื้อเอาแหน่ มันก็เลยหนูก็เลยดับครับ ถึงมันแล้ง หนูไปอยู่ทางไทยหลายครับ เห็นแต่พี่น้องเราเพิ่น สายเดียวกันเพิ่นก็ไปล่านะครับผมก็เพิ่นก็ล่าได้ตลอดปีนะครับ ยิ่งว่าอิจฉาเพิ่นแท้ว่าเจ้าของอยากกะด้อก็บ่ได้กิน โดนๆเที่ยออกไปเทตอกให้ลูกค้านะครับมีหมายยังค่อยได้เทสให้ ถ้าบ่มีหมายก็บ่ได้เทสให้ แต่ก็รับรองคือเก่าแหละครับว่า ได้ ว่าเข้าแน่นอนนะครับ ตอกเมียจมเข้าแน่นอนครับ วันหนึ่งลืมปากกามามัก ใส่เอาปากกามาให้ก็จมครับ ขังแขก ตอกผมเนี่ย ลงอักขระ ยันเสียงอย่างดีครับผมจมก่อนถือจมก่อนครับ เขาก็จมแล้วครับเขาบ่มักนำ อยู่ของมักเด้มือใดบ่ได้จับตอกบ่ได้เหลาตอกนี่ นอนบ่หลับ เสร็จแล้วครับผม คู่หนึ่งแล้ว ตอกเมียจมหนูเสดิร์ดนะครับ ถ้าได้ออกล่ามีหนูนะครับบ่ไหวจะแกงนะครับ ซับเคียงแตกคือเพิ่นว่า ไม่ไหวจะแกงครับ ตอกอะ ถ้ามีไม้นะครับ ตอกผมเนี่ยเขาฮอดเสียงปืนครับตอกเขาฮอดปืนครับปืนกับเขา มาแล้วครับ เสียงไหนครับผมเสียงนะครับ แต่เสียงจริง มวลก็เสียงในโทรศัพท์นะครับผม อันนี้ เสียงข้างนอกนะครับเสียงจริงเนี่ยเสียงมวลนะครับเสียงตับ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 แล้วก็เป็นเสียงคล้ายๆปวกเดินไปนะครับ เสียงคล้ายๆปวกเดินย่ำขึ้นนะครับตอนเข้าไปไต่เห็ดนะครับ แล้วก็มีเสียงกระทบของปีกแมลงนะครับผม สั่นง่ายๆนะครับไม่ต้องออกแรงสะบัดคอหน่อยเดียวครับ ว่าผมเห็ดเป็นเอวสปริงนะครับ สั่นง่ายครับผม บ่แข็งบ่อ่อนเกินไปนะครับตอก บ่ว่าจะสั่นลง จับทั้งขางสั่นนะครับ เสียงเดียวกันนะครับผม การันตีคุณภาพครับผมประสบการณ์มากมายครับผม ประสบการณ์หลายกับบ่มีหนูให้ยิงคือจังนั้นพี่น้องให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ ก็ได้แค่ซ้ำนี้แหละครับ ครับผมเป็นตอกติวเอวสปริงนะครับผมตอกเมียจมครับหนูเสดิร์ดนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เหลือ หุ่มนะครับ เหลือหุ่มดำนะครับเรา ใส่ทอหุ่มดำนะครับ